สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ ThreeKrit นะ ถ้าเห็นเสียงพี่เปลี่ยนไปขอโทษด้วยนะครับ คือกูเพิ่งตื่นเลยนะครับนะ แล้วพอตื่นมาเนี่ย เจอ One Piece Millennium 3นะครับ ซึ่งเป็นวันพีซที่เก่าแก่แบบเป็นวันพีซตำนานของตำนานเลยนะ วันพีซแบบเนี้ยคือแบบคนเล่นประมาณ 4-5 หมื่นแล้วถ้าช่วงไอ้แบบวันพีซแบบ Millennium แรกๆซึ่งคนทำก็คนเดียวกันนะ หลังจากที่กูกดเข้ามาดูเนี่ย กดเข้ามาที่เกมเห็นไหมไอ้วันพีซเนี่ยมันคนเดียวกันนะเนี่ยแล้วก็เล่น6-5 หมื่นเนี่ย ซึ่งแบบเป็นอะไรที่แจ๋วไปเลยอะนะ แล้วก็เป็น map แบบ ก็อย่างที่เห็นเลยนะ ที่เขาเพิ่งสร้างมาเลยนะ ส่วนตัว map น่าจะเพิ่งเปิดนะสำหรับ map One Piece Millennium 3เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ แต่คนเล่น 3,400นะ อัปเดต 21 วีที่แล้วก็เพิ่งเปิดแน่นอนนะครับนะสำหรับ map นี้นะครับ ส่วน game pass ก็จะมี EXP เหรอ 1.5 เท่าเหรอแบบคูณ 1.5 เท่าไม่ใช่คูณ 2 สินะ 1.5 เบลี VIP อันนี้คืออะไรอ่ะมันจะเป็น donate นะ เป็นทิปอะไรน่าจะประมาณนี้นะ เพราะว่า 10 Robux ซึ่งมันไม่น่าดีแน่นอน อันนี้ก็เหมือนจะเป็นขั้น VIP เราแบบ ถ้าใครรวยก็ซื้อไปนะครับนะ แต่ก่อนซื้อครับ แนะนำให้ลองเล่นก่อนนะครับนะท่านผู้ชม เพื่อจะได้ไม่โดนหลอกแดกนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้ากันไปในเกมกันเลยแล้วกันนะครับไปว้าวว้าวจุกโก้พอเข้าเกมมาแล้วนะครับ มันมีให้เลือกด้วยว่า จะเป็นทหารเรือหรือว่าอะไรดีอย่างเรานะครับ คนดีนะครับ แน่นอนนะครับ ก็ต้องเป็นโจรสลัดนะ คนดีอย่างเราเนี่ย มันเล่นยังไงหนอ เหมือนจะเป็นฟาร์มเวลทั่วไปกูเปิดเสียงเกมยังวะ ก็เปิดแล้วนะ โอ้เดี๋ยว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  combat อันนี้คืออะไร server time การเกิดผลปีศาจอันนี้ยังไม่รู้นะครับนะ การเกิดผลปีศาจ อันนี้เหมือนจะเป็น saber เหรอ crafting เหรอ ฮะ craft เหรอ เป็นของ craft อ๋อเหรอ อุ้ย น่าสนใจเนี่ย เป็นแบบแรกเลยที่ craft อ่ะเนี่ย เออว่ะ เฮ้ย แปลกแปลก ส่วนอันนี้เหมือนจะเป็น ค่าแบบพูดยังไงนะ stat เราอะไรประมาณนี้นะ เอาอย่ากูลงอะไรกูลง sword แล้วกูไม่มี sword นะ กูใช้หมัดนะ หมัดมันเป็น strength แต่กู up ไปแล้วนะทุกอัน up ได้150นะ เออว่ะ แจ๋วแจ๋ว ส่วนนี้คืออะไร น่าจะเป็นแผนที่นะครับ เหมือนเราต้องไปเปิดโลกก่อนไหม ส่วนนี้ก็เป็น quest นะครับนะเฮ้ยแต่คือสนใจมากตรง crafting อ่ะ โอ้โห การต่อยดูโอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเท่เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ทำไมกูเลื่อนรถเรื่อยๆเลยวะ เดี๋ยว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 ทำไมกูเลื่อนรถเรื่อยๆเลยอ่ะ อ่ะกูงงงงงว่ะเฮ้ยทำไมกูเป็นคนต่อยนะ กูเลื่อนรถ อ๋อกด control เพื่อเป็นการวิ่งนะครับนะ ส่วนนี้คือ quest สินะ เค quest กดรับไปเลย quest ให้ทำอะไรหนอเราต้องกดมาดู quest นะ Bandit Slayer นะครับนะก็คือไม่ใช่ดิ Bandit Slayer Bandit Slayer Bandit Slayer ตรงไหนวะ นี่มันไม่ใช่ Bandit อะ หรือว่ามันตัวเดียวกันไม่น่าใช่นะ Bandit อ๋อนี่ไง นี่มัน Bandit Assassin นี่มัน Bandit Assassin Bandit Slayer อยู่ตรงไหนหนอ Bandit Slayer น่าจะฝั่งนู้นนะด้านหลังเนี่ยหลังจากที่ได้ซูมมา อันนี้จะเป็น Bandit Slayer ไม่ใช่วะ น่าจะตัวนี้แหละไอตัวข้างหน้าแหละ Bandit Slayer แต่ว่ามันชื่อนั้นกูว่าไม่เข้าใจนะมึงจะตั้งมาเพื่อเลยเนี่ย Villain Bandit ไวไลท์ Bandit นี่ สักหมัดละมั้งนี่นี่ต่อยเตะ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บต่อยเรียบร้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 อยโอ้โห skill การต่อยเกมนี้ชอบดีนะมันต่อยรัวดีนะไม่เหมือนเกมอื่นนะจะว่าจะต่อยแต่ละทีกูโดนต่อยเป็นชุดมาได้เราทำค่าไม่ได้กี่ตัวเนี่ย Bandit ให้ค่า10ตัวนะครับได้เบรี250 EXP 1,200นะครับถ้าคูณ 1.5 เท่าก็จะประมาณเกือบ 2,000 นะประมาณเกือบ 2,000 ได้ แล้วนี่มันอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยต่อยต่อยเดี๋ยวขอตัวฟาร์มเวลก่อนนะครับเราจะได้ไปสำรวจโลกนะครับนะไม่รู้ว่ามีกี่เกาะเนาะเฮ้ยแต่เกาะก็ไม่ค่อยเยอะนะแต่อันนี้ลองซูมนะคือมีแค่5 6เกาะ1 2 3นะครับนะแล้วก็นั่นเกาะ4แล้วก็5แล้วก็6เหมือนที่เห็น6ก็จะเป็น7 7นะ6แล้วเอ๊ะเกาะเล็กๆนะไม่รู้ว่าเกาะปะนะท่านผู้ชมเนี่ยอย่าซูมให้ดูนะไม่รู้ว่าเกาะปะนะก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับนะไม่รู้ว่าใช่เปล่ามานะครับตอนนี้นะครับก็ได้ทำการแบบทำ quest เสร็จแล้วนะครับแล้วพี่ได้ไปถามน้องเขามานะครับนะไอเด็กเชี่ยเนี่ยนะไม่ได้ถามหรอกนะกูเห็นน้องเขามีดาบนะครับนะก็เลยแบบมันน่าจะมาซื้อจากตรงนี้แน่นอนเลยนะเนี่ยโรโนอาโซโลเนี่ย 1SS น่าจะเป็นแบบถือ1ดาบนะอะไรประมาณนี้นะแล้วก็กดไปนะครับนะอะไรเนี่ย10,000เบลี 5,400ครับฟาร์มยาวๆ <laughs> ฟาร์มยาวๆไม่รู้น้องเขาเรียกเท่าไหร่นะโอ้โหอยากได้ดาบนะซึ่งดาบมันแรงนะแรงนะดาบเดี๋ยวมาเล่นครั้งแรกเดี๋ยวเราเดินสำรวจ map ก่อนละกันนะครับซึ่งค่าเดี๋ยวเรา up ค่า stat ก่อนนะเราจะ up เป็นค่าหมัดนะครับนะเพราะเราใช้หมัดต่อยไง มันต้องแบบยังไงนะ เนี่ยโอ้โห แรงกว่าเดิมเยอะกูบอกเลยแรงกว่าเดิมเยอะครับแรงมาก บอกเลยแรงกว่าเดิมเยอะ อันนี้เหมือนอ๋อนี่เราฟาร์มตรงมาลีถ้าเราเลือกมาลีเนี่ยเราจะไปอยู่ตรงโจรสลัดใช่ไหม เกมดีดีดี เดี๋ยวตรงนี้เราฟาร์มได้ไหมเนี่ย Villain Bandit เดี๋ยวเราไปรับ quest กันจะขอฟาร์มแบบ เดี๋ยวขอตัวฟาร์มสักอีกสักครู่แล้วกันนะครับนะแบบจะได้แบบนะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจนะเดี๋ยวฟาร์มให้เดี๋ยวพี่เวลใส่ดีวะเอาซะ5แล้วกันนะ5 6นะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับโอเคตอนนี้ก็ได้ทำการฟาร์มนะครับนะไม่ได้ฟาร์มหรอกนะฟาร์มได้แค่4เวลเองนะแต่ว่าอยากลองสำรวจ map นะว่า map มันมีอะไรมั่งนะครับนะซึ่งเกาะแรกเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีเลยเดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปข้างในดูนะครับนะเพื่อมันอาจจะมีแบบพวกจุด ซื้อของอะไรประมาณเนี่ยนะ ไหนว่าข้างใน มีไหมหนอ มีบอหยอ มีไหมนี่ เหมือนจะไม่มีนะ ดูจากทรงแล้วรูปทรงน่าจะไม่มีนะครับ ซึ่งเกมนี้ผลปีศาจเนี่ยน่าจะดูจากตามเซิร์ฟเวอร์นะ ไม่รู้ว่า 30 นาทีเกิดหรือ 60 นาทีนะครับ เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลแป๊บหนึ่งเขียนตามข้อมูลนะครับ ผลปีศาจไม่รู้นะว่าเกิดตอนไหนนะ มันไม่มีเขียนบอกนะ ก็น่าจะ 60 นาทีเกิดนะครับ ก็ผลปีศาจนี่เราอาจระหว่างเราไปสำรวจเนี่ย เราอาจจะเจอผลปีศาจก็เป็นได้นะ ใครจะไปนึกล่ะ อะไรมันก็เป็นไปได้นะ เนี่ยสำรวจดู อันนี้เรือนี่เราขับได้เลยไหม เฮ้ย แฟรงกี้เอ้ยขับก็ไม่ให้กูขับ อะไรเนี่ย 5,000 โอ้โห กูว่ายน้ำดีกว่าว่ะเอ้ย อุ้ย เฮ้ย โอ้โห น้ำสวยมาก อะไรกันนี่ ตัวกูหายไปแล้วหุ้ย น้ำสวย เดี๋ยวเราลองไปเกาะนู้นดูนะ โอ้น้ำสวยมาก เฮ้ย มันมีหลายเกาะนะ อันนั้นก็น่าจะเกาะนะ เอ้ย ไม่ มันเยอะกว่าตอนที่พี่บอกตอนแรกนะ น่าจะเยอะกว่าตอนนั้นนะ เดี๋ยวเราสำรวจดู อันนี้จะเป็นแบบ น่าจะให้เดานะเกาะนี้ เห็นตัวอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวอะไรอ่ะ ขอไปดูใกล้ๆก่อน ไม่มั่นใจ นี่ขึ้นเกาะมาแล้ว วิลเลียมแมนดิต มาไง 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 มาไงครับ ฮัลโหล มาไง อันนี้คือตัวโอเคครับ ดูแล้วครับ ตัวอะไรครับ ตัวโง่ๆ แต่ตีกูโคตรแรงอ่ะนะ ตัวโง่ๆแต่ตีกูโคตรแรงเลยอ่ะ เฮ้ย มันมีเกาะอะไรให้เราหน้าไปมั่งนะ เกาะใหญ่ๆ เฮ้ย อันนั้นเหมือนเกาะโจรสลัดเลย เฮ้ย นั่นเกาะโจรสลัดนะ เกาะบาร์กี้สินะ เราต้องไปหาบาร์กี้นะครับนะ เจ็ดเทพโจรสลัด เขาอาจจะให้ของเราก็ได้นะ เจ็ดเทพโจรสลัดใครจะไปรู้อะนะ เดี๋ยวขอลองไปดูแป๊บ แหนนี่คือเกาะบาร์กี้ปะเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ย ไม่แน่เลยนะ เกาะนี้ไม่น่าใช่เกาะบาร์กี้นะ เกาะบาร์กี้ต้องเป็นบ้านเธอเยอะ มันคือเกาะอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย สวนสนุก เล่นได้ไหม โอ้ สนุกจังเลย นี่อยากลองเล่นดีไซเดอร์ ว้าว สนุกจังเลย สนุกจังเลย ชิงช้า เฮ้ย นั่งชิงช้าด้วยว่ะ เกมดีครับ นั่งชิงช้าด้วย ว้าว เกมดี อย่างนี้ ต้องกดไลค์ให้เกมเขาแล้วแหละ เหมือนเกาะนี้ก็จะเป็นแบบพวกเกาะ เฮ้ย อันนั้นผลปีศาจปะโอ้โห ตกใจว่าผลปีศาจครับ ที่ไหนได้ ท่อนไม้ มันเหมือนไม่มีตัวเลยนะ ก็เหมือนจะเป็นแบบพวกเกาะฟาร์มเวลไปเรื่อยนะ ซึ่งเหมือนน่าจะต้องรอเขาอัปเดตมานะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะ นอกจากฟาร์มเวลนะ แต่ก็เป็นแบบที่โอเค เฮ้ย อันนี้มันจุดขาย3ดาวของโซโล ราคา 250,000 แล้วกูมี 6,000 ครับ ไม่ต้องถามนะครับนะ โซโลมันมาอยู่เกาะอะไรแบบนี้วะเนี่ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ แล้วนี่คือตัวอะไรอ่ะ สองตัวนี้คืออะไรครับ level quest 30 spawn point อ๋อ จุด save สินะ quest อันนี้หรอต้องเวล30ถึงจะมารับ quest ตรงนี้ได้นะครับนะซึ่งเยอะมากเลยอย่าขอไปเกาะนึงก่อนนะครับนะเกาะนั้นน่าจะแบบเหมือนจะเป็นเกาะซื้อของฮะดูจากลูกล่างอ่ะเดี๋ยวลองไปดูก่อนครับอาจจะเป็นเกาะสุดท้ายที่กูไปนะแล้วก็น่าจะนั่นแหละปิดคลิปแล้วนะครับ ไปเร็วทหารว่ายน้ำเร็วทหารแล้วต้องรีบขึ้นเกาะเพื่อที่จะไปสำรวจเกาะให้ท่านผู้ชมมากกว่า 1,280,000กูติดเลยวะเอาติดเกาะถึงแล้วสินะ โอ้โหคิดว่าเกาะซื้อของครับเกาะฟาร์มอยู่แล้วสินะเกาะนี้ก็มันไม่ได้เกาะฟาร์มมันไม่มีเกาะซื้อของให้หรอเฮ้ย มังกี้ดีลูฟี่อาจจะเป็นเกาะที่มันซื้อฮาคิก็ได้นะลูฟี่เนี่ยอาจจะซื้อฮาคิได้นะผู้ชม มังกี้ลูฟี่ขึ้นนี่ไงล่ะกูนี่แหละขี้โกครับมันอาจจะต้องใช้แบบกระโดดนะ ฮาคินี่ไงว่าและจุดซื้อฮาคิ50,000 บาท เป็นแบบน่าจะเป็นฮาคิเกาะนะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดลูฟี่กูไม่ทันไรแม่งก็เรียกเก็บเงินกูแล้ว50,000 บาท เหมือนหล่อพี่กับลูฟี่ใครหล่อกันนะท่านผู้ชมดูดิ ดูดิดูดิใครหล่อกัน น่าจะรู้อยู่แล้วว่าใครหล่อกว่ากันอ่ะไม่ต้องพูดเสียเวลาหรอกนะเอาจริงๆพี่หล่อกว่าแบบประมาณพันเท่าอ่ะนะไม่อยากจะโม้หรอกโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็เป็น map ที่สนุกนะ map One Piece Millennium แล้วก็เพิ่งเปิดใหม่ด้วยครับแล้วโลโซอานี่มึงจะต่อยกูไหมทั้งต่อยเปล่าต่อยเปล่า ก็นะครับก็เป็น map ที่ค่อนข้างสนุกนะ map สวยนะคุณภาพกราฟิกพี่ชอบดีนะน้ำเนี่ยดูดิน้ำมันโคตรสวยอ่ะชอบมากเลยนะตรงน้ำเนี่ยสวยโพรดนะครับเนี่ยน้ำเนี่ยโคตรสวยใต้เกาะ <laughs> ยอดครับเกมดี <laughs> เกมดี <laughs> ใต้เกาะได้ยอดยอดก็นะครับเกาะนี้ก็พี่ยังไม่สำรวจหมดนะครับอาจจะมีแบบเลลี่นะเป็นฮาคิสังเกตอะไรประมาณนี้นะเลลี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับก็ถ้าใครอยากเล่นนะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปละบ๊ายบาย